กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาคนเพื่อส่งเสริมศักยภาพผู้นำชุมชนให้เป็นกำลังหลักสำคัญ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต และเกิดปรากฏการณ์ดำเนินชีวิตใหม่ในรูปแบบ New Normal กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมประชาชนให้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทางอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษได้พิจารณาคัดเลือกตำบลเมืองหลวง เป็นตำบลต้นแบบที่จังหวัดพิจารณาคัดเลือกเป็นจุดคิกออฟในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง
อบรมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ผู้นำ ทั้งสี่หมู่บ้านสี่ชุมชนได้มีมติ ร่วมกันที่จะจัดกิจกรรมแบ่งหน้าที่รับผิดชอบเป็นครัวเรือนนะคะ ก็เป็นการปลูกพืชผักสวนครัวไว้ใช้บริโภคในครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ลดขยะต้นทางด้วยการทำถังขยะเปียกนะครับ เพื่อให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยเป็นอาหารสำหรับต้นไม้ต่อไปครับ
มะยมชิดใน บ้านเตาเหล็ก เดิมทีมีพระครู อยู่ที่โคราช นำมาฝากญาติพี่น้องอยู่ในบ้านเตาเหล็ก ได้ชิมแล้วก็เอามาปลูกครับเพื่อสร้างได้ได้ แล้วก็เป็นผลผลิตที่ดี
เพาะ มะยงชิดของที่นี่นะคะ ก็จะเพาะทั้งลูกเลยนะคะ เพราะว่าเราป้องกันการกลายพันธุ์ เพาะเม็ดจะทำให้ต้นไม้มีรากแก้วแล้วก็อายุยืน
ดิฉันได้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ก็ได้นำความรู้มาสืบทอดถ่ายทอดโดยการ นำความรู้นั้นมาทำการปลูกผัก สวนครัว เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร เราได้นำการ ปลูกผักสวนครัว เพื่อที่จะนำมาบริโภคและก็เป็นการแบ่งปันกันในในชุมชนของเรา ในการทำครั้งนี้ก็จะเป็นการเสริมเสริมสร้างความสามัคคีให้กับหมู่บ้าน แล้วก็ความมั่นคงทางอาหารของหมู่บ้านเราด้วย นอกจากนี้ทางหมู่บ้านเราก็ยังมีการเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านโดยการทำธนาคารน้ำใต้ดิน
เพื่อที่จะลดน้ำท่วมขังลดปัญหาลูกน้ำยุงลายที่เกิดในหมู่บ้านของเราทำให้หมู่บ้านของเราดูสะอาดน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
หมู่บ้านของเรานะครับยังมีจุดแยกขยะลักษณะนี้นะครับ มีประจำแต่ละครัวเรือนนะครับ จุดแยกขยะนะครับเพื่อความเป็นระเบียบของชุมชน เพื่อความสะอาดของชุมชน แล้วก็อยากสร้างมูลค่าให้กับครัวเรือนได้ครับ
วันนี้ก็ได้นำเสื้อ เก็บเย็บมือของย้อมมะเกลือของบ้านเมืองหลวงนะคะ ก็ มีการใช้วัสดุธรรมชาติก็คือใช้มะเกลือมาย้อมให้มันได้สีดำทำจากธรรมชาติ แล้วก็ มาลงลวดลายลายปักแสวทั้งหลายให้มันได้สีสันสวยงาม